นี่ก็ไม่ได้ลงคลิปมาหลายวันมากๆ ก็ไม่รู้ว่าจะมีใครคิดถึงกันบ้างหรือเปล่านะ แต่ผมเนี่ยโคตรคิดถึงทุกคนเลยครับ และคลิปนี้ผมจะทำการนำไก่ตันมาประชันศึกอีกครั้งหนึ่งซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่าไก่ทั้งสองเนี่ยมีความเหมือนกันมาก ต่างกันแค่ระดับ tier เป็นเผ่า วี สี่ เหมือนกันทั้งคู่ ได้หกหมัดครบ และดาบคู่ และคลิปนี้จะเป็นยังไง Enjoy ครับผม ฝากกดไลค์แล้วเราไปรับชมคลิปนี้กันเลย
ถ้าคนหนึ่งเธออยากจะไปเที่ยวทะเลหรือกำลังหาผู้ชาย
อู้ อุ้ยใครครับเนี่ยเชิญล่ะปาดปาด หล่อแถมหลุดอีกอะเนี่ย อุ้ยหล่อจัดใครครับเนี่ยนายฟ้อนเอ้ยนี่มันเรานี่ว่าอุ้ยหล่อเกินก็สำหรับต้นคลิปที่ได้เปิดไปก็เป็นพี่เองนะครับผมใครอยากจะ add เฟซมาคุยเล่นอะไรอย่างงี้ก็ได้แต่งดทักมาขอไก่ตันนะจ๊ะเพราะไม่มีให้หรอกมีแต่แถมบล็อกให้นะครับผมก็ในคลิปนี้นะครับเราจะมาตามหัวข้อคลิปเลยก็คือไก่ตันเผ่า tier หนึ่ง vs เผ่า วี สี่ tier สิบนะครับว่างหนึ่งร้อยห้าสิบมาประชันศึกกับราคาสองร้อยห้าสิบบาทนะครับผมมาดูกันว่าความแตกต่างและของเนี่ยมันจะได้คุ้มไหมนะครับแต่ว่าผมก็ไม่อาจจะแบบตัดสินใจได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะทุกคนเพราะว่าเราซื้อแค่ไอเดียเดียวบางทีที่เราซื้อมามันอาจจะเกลือก็ได้แต่ที่เหลือมันอาจจะโหดก็ได้คือก็แล้วแต่ดวงอีกหนึ่งทีนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ดูเพื่อความสนุกดูเพื่อความบันเทิงแล้วกันนะครับว่าแต่ลูฟี่นายมีอะไรเนี่ยนายมันจงเหยงจงเหยงเนี่ยอะไรนาย เอาอะไรอ๋อคือจะเอาให้เราแบบมาเทรดให้ได้เลยใช่ไหมเอาอะไรอ่ะ อุ้ยอุ้ยโมจิเลยเหรอโมจิเหรอแลกอะไรอ่ะเอาเปล่าผลสปินถาวรเอาป่ะ
A few moments later.
รู้สึกว่าเหมือนตอนนี้เขาจะเงียบไปเลยนะครับไม่มีการตอบรับใดๆจากเสียงที่ผมพูดไปนายนายไม่คิดตอบอะไรเลยเหรอเขาส่งอันนี้มาคืออะไรโอ้งั้นก็ไม่เอาแล้วกันนะโอเคและร้านที่เราจะไปใช้บริการนะครับก็แน่นอนว่าต้องเป็นร้าน Happy Store บริการจำหน่ายไก่ตันราคาย่อมเยาอยู่แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผมลืมกดไลค์กดกระดิ่งกุ้งกิ้งเพื่อการแจ้งเตือนด้วยนะครับผม Let's go โอเคโดยตอนนี้นะครับเราก็มาอยู่กันหน้าร้านเว็บไซต์ Happy Store แล้วนะครับผมการจำหน่ายไก่ตันนะครับที่ราคาถูกย่อมเยาปลอดภัยไม่โกงไม่เกลียนและไม่เกรงใจใครนะไม่เกรงใจใครไม่ได้นะครับต้องเกรงใจลูกค้า เอออันดับแรกเลยเนี่ยเราก็มากดสมัครสมาชิกก่อนเลยนะครับจากนั้นเราก็ใส่ชื่อผู้ใช้งานอีเมลรหัสผ่านแล้วก็รหัสผ่านอีกครั้งให้เรียบร้อยแล้วกดสมัครนะครับผมจากนั้นเนี่ยเราก็เอารหัสที่สมัครมากรอกตรงนี้ได้เลยเดี๋ยวผมใส่รหัสของผมกันนะเราเราก็กดเข้าสู่ระบบไปเลยและจากนั้นนะครับผมเราจะซื้ออะไรเราก็มาดูราคาไว้เว้ยทุกคนแล้วเราก็ไปหน้าเติมเงินนะครับแล้วก็จะมีให้เลือกระหว่าง True Money Wallet อั่งเปากับธนาคารเช็คสลิปนะเราก็สามารถเติมได้สองแบบนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการสร้างซองอั่งเปาเติมไม่เป็นเดี๋ยวคอมเมนต์บอกเดี๋ยวผมทำสอนให้นะครับแล้วก็ธนาคารเช็คสลิปเนี่ยโอนได้ทุกธนาคารยกเว้นธนาคารกรุงไทยนะครับแต่ถ้าโอนมาแล้วส่งสลิปเข้ามาในเพจพร้อมแจ้งชื่อในเกมเดี๋ยวเราจะ add point ให้นะครับนี่เราก็แนบสลิปตรงนี้ได้เลยนะครับนี่มันก็จะให้เลือกไฟล์สลิปนะเสร็จแล้วเราก็จะเติมเงินเข้ามานะครับเออ แล้วตอนนี้เนี่ยทางร้านก็แบบมีไก่ตันราคาถูกมากมายเลยนะแนะนำให้กดเข้าไปที่จำหน่ายไก่ตันข้างนี้นะครับเราจะได้เห็นไก่ตันทั้งหมดของทางร้านนะโอ้โหรู้สึกว่าของจะหมดเยอะอยู่ก็ทีเด็ดนะครับนี่นะอย่างไก่หกหมัดของร้านก็ถูกมากเลยเหลือสามสิบเก้าบาทนะครับไก่ดองเพชรอนิเมะเอดเวนเจอร์ห้าหมื่นเพชรหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทสุ่มตัว mythic ด้วยเฮ้ยไก่งบน้อยเอ้ยอันนี้นะทำคลิปเดี๋ยวคลิปหน้าลองทำคลิปรีวิวครับผมสิบบาทมีเกลือด้วยแต่ก็น่าสนใจครับราคามันถูกดีโดยในคลิปนี้นะครับผมก็จะซื้อเป็นเจ้าไก่สุ่มเผ่า วี สี่ tier สิบ สองร้อยห้าสิบบาทหนึ่งตัวนะเขาบอกว่าได้ดาบคู่ได้หกหมัดนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็นนี่ครับสุ่มเผ่า tier หนึ่งนะครับ วี สี่ เหมือนกันเดี๋ยวเราทำการกดซื้อกันเลยดีกว่านะครับขอให้ได้ตัวดีๆนะจะมาอวดเพื่อนๆป้าไปเลยแล้วก็เดี๋ยวขอไปซื้อ tier สิบด้วยครับกดซื้อสินค้ามาใจเรียบร้อยครับผมก็ได้ ไอ ดี มาแล้วเดี๋ยวเราจะทำการคัดลอก ไอ ดี แล้วไปเข้ากันเลยดีกว่าครับทีนี้เราก็มาหน้า login นะครับแล้วก็ใส่ ไอ ดี password นะครับผมตรงนี้มันจะมีจุดคั่นแบบนี้ด้วยนะทุกคนเราก็ลบออกด้วยนะครับแล้วก็ถ้ามีเว้นวรรคติดไปก็ลบออกด้วยนะครับเดี๋ยวรหัสจะไม่ถูกแล้วกด login เข้าไปเลยกันเลยดีกว่านะครับจากนี้มันจะขึ้นเป็นแบบให้เรา verify นะครับเพื่อยืนยันความปลอดภัยก็มันให้บวกเลขแล้วก็บวกบวกไปนะครับแต่ถ้าขี้เกียจบวกก็กดฟังเสียงแทนได้นะทุกคนแต่นี้ผมก็คณิตคิดเร็วอยู่ละแบบเสียนเกินนี่ครับอ่าเซียนใส่ผิด <laughs> เอาใหม่เอาใหม่รอบนี้ไม่มีพลาดครับบวกเลขครั้งสุดท้ายนะครับผมป๊าบเรียบร้อยและตอนนี้เราก็เข้ารหัสไก่ตันหนึ่งร้อยห้าสิบบาทได้ วี สี่ tier หนึ่งที่การันตีดาบคู่หกหมัดครบมาแล้วเดี๋ยวเราจะทำการเข้า map Blox Fruits เพื่อไปดู item กันเลยดีกว่านะครับว่ามันจะตรงปกหรือจกตามันจะได้ไก่ตันหรือไก่ต้มนะครับจะไปยังไงกระทืบไลค์แล้วเราไปรับชมกันเลยครับผมอย่าลืมรับชมนี้คลิปนี้ให้จบด้วยนะครับเดี๋ยวจะมีสุ่มแจกอย่าลืมกดไลค์กับกด subscribe นะครับมาเข้าไอดีมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับสำหรับไก่ตันเผ่า วี สี่ tier หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับเข้ามนุษย์นะครับผมฮาคิ อาร์ จี บี แล้วก็เหมือนตอนนี้จะใช้เป็นผลเวนอมด้วยทุกคนเช็ดเคใครใครสาย พี วี พี ผลพิษนี่ได้เลยนะนี่เห็นคนนิยมใช้ในการ พี วี พี อยู่นะครับผลนี้นี่ไม่ธรรมดานะครับบอกเลยว่า พี วี พี ดีอยู่เออแล้วก็ได้เคียวสามร้อยห้าสิบแต่ว่าประเด็นคือเราต้องดูครับว่าเราได้ item อย่างที่การันตีบอกหรือเปล่านะครับเออแต่มันมี God Human จริงนะอ่านี่ทุกคนดาบคู่โอเด้งนะครับผมซึ่งก็ตรงปกไม่จกตาแน่นอนเลยทุกคนเออแล้วก็มีตีพอเด็ดมีเรียบร้อยนะครับผลนี่มีผลชาโดกับผลกิวิตี้มีผลพาผลพอโทผลสไปเดอร์ผลเลิฟผลสั่นสะเทือนด้วยนะครับก็ของก็จะประมาณนี้นะเออตรงนี้ผมขอเสริมนิดนึงนะครับพวกดาบคาเวนเดอร์หรือคาเวนดิสสไปกี้ไทเดนหรือบัตตี้ซอสได้ผ่านการฟาร์มาสามร้อยบวกๆมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับไทเดนคาเวนเดอร์ฟาร์มา ฟาร์มเมียฟาร์มาสามร้อยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโอเคเลย
วิธีสังเกตว่าเป็นเผ่า วี สี่ เลยหรือเปล่าก็อันดับแรกดูหลอดเกตซ้ายล่างเลยนะครับถ้ามีหลอดขึ้นแบบนี้ก็แปลว่าเป็น วี สี่ แต่ส่วนจะเป็น tier ไหนเดี๋ยวเราจะสอนในคลิปนี้เหมือนกัน
วี tier วี สี่ tier หนึ่งจริงครับมาเดี๋ยวเราลองเก็บ stat ดูนะครับมาทุกคนรู้ว่าจะกดแปลงร่างได้หรือเปล่าเดี๋ยวตัดไปเจอกันอีกทีตอนที่เราพร้อมที่จะแปลงร่างกันเลยดีกว่านะครับซับเผ่ามนุษย์เนี่ยก็จะเป็นสายโจมตีกายภาพหนักๆนะครับผมแล้วก็
ค่อนข้างที่จะเหมาะกับการเอาไป พี วี พี อยู่นะครับ แต่แค่การเก็บหลอดเกตให้คุณผู้ชมดูแม่งเป็นอะไรที่โคตรทรมานเลยเพราะมอนตรงนี้มันตีเข้า แล้วมันก็แบบฟิวฟิวฟิวให้ผมลอยได้อะ อู้อู้อู้ใจเย็นพ่อหนุ่ม ทำไมการเก็บ stat เป็นการเก็บ stat ที่ลำบากขนาดนี้ครับหรือว่าผมควรจะมีผู้ช่วยในการมาทำคลิปแล้วครับเนี่ย โอ้ยผมตาย และนี่แค่เริ่มต้น โอ้ยผมตาย ทุกคนครับคือเมื่อกี้เนี่ยผมเก็บเกจจะเต็มด้วยความที่แบบว่ากำลังเพลินๆแล้วฟาร์มไปฟาร์มมาอะไรเงี้ยลืมดูเลือดผมตายครับผมโหเราต้องเก็บใหม่อีกแล้ว ทุกคนเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะคะ
ผมรู้สึกว่าเก็บตรงนี้ไม่ work ก็เลยย้ายสถานที่ แต่สิ่งที่ไม่คาดคิดดันเกิดขึ้นอีกแล้ว ผมสาบานว่าตั้งแต่เล่น Blox Fruits มาไม่เคยหัวร้อนอะไรขนาดนี้มาก่อน นี่เป็นครั้งแรกเลยครับ ที่ใช้อารมณ์กับการเล่นเกม
ในขณะที่ผมกำลังฟาร์มอยู่ดีๆนะครับผมผมก็โดนเปิดนะครับ แบบไม่ทันตั้งตัวเลยนะครับทุกคน แล้วผมก็ได้ทำการตุยตุยไปนะครับผมตายไม่รู้ตั้งกี่รอบแล้วคือแบบงงมาก นั่นมันจะเอาอีกแล้วนะครับ หวังว่าระหว่างนี้คงจะไม่มีใครมากวนผมอีกแล้วอะนะเฮ้ยผมเก็บ stat ไม่ถึงไหนไม่เสร็จสักทีเนี่ยทุกคน จังหวะนี้ผมก็ฟาร์มวนไปยาวๆนะครับเพื่อจะเก็บหลอด stat ผมอยากให้ทุกคนได้เห็นตอนที่ผมแปลงร่างเป็นเผ่าในเกตตาราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับถ้าเกิดใครสนใจก็อย่าลืมมาซื้อได้เลยที่ร้าน Happy Store คุ้มค่าแน่นอนครับใกล้แล้วใกล้แล้วมาแล้วมาแล้วจะมาแล้วทุกคนเย้มาแล้วนะและจังหวะนี้เราก็ขอทำการแปลงร่างเลยละแปลงร่างของตัวไปแบบนี้อุ้ยเผ่ามนุษย์อุ้ยโคตรเท่เรียบร้อยครับทุกคนเผ่ามนุษย์นี่นะครับไก่ตันราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเป็นยังไงล่ะคุ้มค่าคุ้มราคากันไหมครับเพื่อนๆผมว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแถมที่เป็นเผ่าวิสีจริงอีกต่างหากนะครับโอ้กว่าจะแปลงร่างได้เอาซะหอบเลยนะครับเอาซะผมหอบเลยนะคุ้มครับคุ้มครับอย่าลืมมาใช้บริการนะครับได้จริงครับถ้าได้ไม่จริงก็สามารถแนบหลักฐานแล้วมาเคลมได้เลยนะครับแต่ต้องมีหลักฐานครบตั้งแต่เริ่มจนจบนะครับ โอเคทุกคนในขณะที่อัดคลิปอยู่ก็คือเจอแจ็คพอตอีกแล้วเว้ยทุกคนสำหรับไก่ไอ้ที่ผมซื้อไปเป็น tier สิบใช่ไหมครับคือมันมีปัญหาเว้ยทุกคนเหมือนกับว่า ไอ ดี นั้นนะครับของมันจะขาดดาบคู่ไปซึ่งผมก็ไปเคลียร์มาแล้วอันเนี้ยคือผมถึงบอกว่าให้อัดคลิปตั้งแต่เริ่มจนเข้ารหัสนะครับถ้าเกิดไม่ตรงปกยังไงเนี่ยก็จะได้เปลี่ยน ไอ ดี ให้ใหม่ได้เลยนะครับ
แต่จะต้องแนบหลักฐานตั้งแต่เริ่มจนจบนะคะ ที่ต้องย้ำบ่อยๆไม่ใช่อะไรนะ เพราะเดี๋ยวนี้ลูกค้ามาไม่ค่อยอัดคลิปกันเท่าไหร่ แล้วมันจะตรวจสอบยากมากเลยให้ดีไปกว่านั้นนะ อัดคลิปตั้งแต่เริ่มจนเข้ารหัสต่อให้เข้าได้เข้าจนเข้าไปเห็นของเลยจะดีที่สุดเลิศเลอเลยครับผมเรามีปัญหาอะไรจะได้ตรวจสอบง่ายๆเลยทุกคน
อีกเรื่องที่ผมต้องแจ้งคุณผู้ชมนะครับคือผมอาจจะตอบช้าหน่อยนะเพราะว่าผมต้องทำหลายอย่างมากในวันวันหนึ่งแต่ว่าผมจะไม่ลืมลูกค้านะครับหมายถึงว่าถ้าเกิดทักมาแล้วเนี่ยทิ้งข้อความรายละเอียดไว้เลยแล้วพอผมว่างเนี่ยผมจะไปไล่ตอบนะครับอาจจะไม่ได้ตอบรวดเร็วทันใจแต่ว่าบริการดีดูแลดีครับก็ทักมาไว้ที่เพจ Happy Store เนาะถ้าว่างแล้วผมจะไปไล่ตอบในแต่ละวันนะครับไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ตอบ
มาเดี๋ยวเราเข้าไอดีมาเลยนะครับสำหรับ tier สิบนะทุกคนนี่ก็ได้เคฟมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูส่วนของเอ้ยตาดาเอ้ยมีโยโรจิ๋วด้วยทุกคน เดี๋ยวนะโยโรจิ๋วผมเอากล้องออกกันนี่แล้วก็ฟาร์มมัดมาเป็นที่เรียบร้อยสามสามสามเชียดกี้แล้วโยรุจิ๋วอย่างน่ารักอ่ะทุกคนได้เป็นเผ่ามนุษย์เงือกนะครับสำหรับ ไอ ดี ที่สองที่เราจะมาประชันนะครับสำหรับ ไอ ดี tier สิบดิเออแรงนะแรงนะโยรุจิ๋วโคตรแรงนะบอกก่อนหุยจิ้มทีไม้จิ้มฟันทำไมแรงเนี่ยดูดิจิ้มทีบอกเลยว่าหน้าสั่นหน้าชานะทุกคน อันนี้ของหายากนะครับ แล้วก็มีดาบคู่จริงนะครับ แล้วก็เป็นเคียว mastery สี่ร้อยตีบอสเอ็นมินไปที่เรียบร้อยแล้วก็สำหรับผมพิศาจมีผลเวนอมให้นะครับ ของก็จะประมาณนี้มีเงิน ห้าสิบห้า ล้าน แล้วก็ fragment อยู่ ห้าหมื่นเก้าพัน เลยทีเดียวเชียวนะครับ แล้วก็ได้เป็นโมจิตื่นด้วยทุกคน โอ้เช็ดเคไม่ธรรมดาแล้วแบบเนี้ยบอกเลยว่าไม่ธรรมดานะครับผมนี่ถามว่าตื่นจริงไหมตื่นจริงนะครับ ทุก skill เลย และได้เป็นเผ่ามนุษย์เงือกที่หลายๆคนอยากได้นะครับ โอเคอ่ะเอ๊ บอกแล้วว่าผมจะใส่เผ่ามนุษย์เงือกมาเยอะๆนะครับ เพราะว่าคนดูชอบระหว่างสองร้อยห้าสิบ กับ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท แต่อันนี้ได้โยรุจิ๋วด้วยอันนี้มันจะสุ่มๆนะครับ แล้วแต่ดวงเนาะทุกคน มาเดี๋ยวเราจะมาเก็บ stat แล้วแปลงร่างโชว์ทุกคนกันดีกว่า โดยการเก็บ stat ของผมนะครับ ก็จะใช้ไม้จิ้มฟันในการจิ้มแบบนี้เลย ไม้จิ้มฟัน น้องจะน้อยใจไหมเนี่ย เกรดก็ใกล้จะเต็มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ และตอนนี้เราก็แปลงร่างได้แล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวเรามากดตัววายไปพร้อมๆกันแบบนี้เลย โคตรเท่ อันนี้เป็นสายสายเกียร์ไหนเนี่ย อันนี้ถ้าเกิดใครเล่นเผ่าก็น่าจะดูออกเนาะ อันนี้ไม่ติดหนืดอะผมไม่รู้ว่ามันคือเกียร์ไหนนะครับ ถ้าเกิดถ้าเกิดใครมีข้อมูลหรือว่ามีความรู้เนี่ยคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ เพราะว่าผมยินดีมากๆเลยเนี่ยตีแล้วมันเป็นแบบนี้อันนี้คือเกียร์ไหนนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูว่าเป็น tier สิบจริงหรือเปล่าก็คือ วิธีการไปดูเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ ทุกคนอย่าลืมนะครับ อัดคลิปตั้งแต่เริ่มซื้อจนเข้ารหัสให้เห็นว่าเออของมันเข้าแล้วนะอะไรอย่างงี้นะครับผมเวลาเคลมจะได้ง่าย ๆ จะได้ดูคลิป ถ้าเกิดมีปัญหาจริงจะได้เคลมได้เลยเนาะเราต้องไปเกาะที่เป็นต้นไม้ยักษ์หรือเปล่าโอเคเดี๋ยวเราไปเจอกันอีกทีครับผม let's go
โดยวิธีการที่เราจะไปเช็ค tier ว่าเราเป็น tier สิบแล้วหรือยังเนี่ยเราจะไปที่เกาะต้นไม้ยักษ์กันในโลกสามพอเราเดินทางไปถึงแล้ว ให้ทำการใช้ทุก skill ที่พุ่งไปข้างหน้าที่การกระโดดที่มีเพื่อที่จะขึ้นไปบนต้นไม้ยักษ์สูงสุดพอเราขึ้นมาด้านบนแล้ว กดคุยแล้วเข้ามาด้านใน โอเคทุกคนตอนนี้ผมก็ขึ้นมาบนต้นไม้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับใช้เวลาแบบค่อนข้างที่จะนานจัดเลยนะเดี๋ยวเราก็คลิกตรงนี้แล้วก็กดนี่เข้ามานะครับ teleport มาตรงนี้เลยนะครับทุกคนก็เดี๋ยวเราจะมาตามทางแล้วก็กดสับขันยกตรงนี้เลยนะทุกคนจากนั้นทางก็จะเปิดแบบนี้นะครับผมโอเคจากนั้นนะครับเราก็เดินตรงมาเลยครับทุกคนแล้วก็มาที่ห้องนี้ครับนี่เข้ามาเลยนะแล้วก็ตรงมาเรื่อยๆเลยครับผมเราก็คุยกับลูกไฟสีแดงๆนี้ได้เลยนะครับนี่นะมันก็จะบอกว่าแบบเออ quest เราไม่มีอะไรให้ทำแล้วนะครับแบบนี้ก็คือเป็น tier สิบเรียบร้อยทุกคนเป็นไง tier สิบจริงไม่ติงนังนะครับสำหรับวิธีดูเผ่าก็จะประมาณนี้เลย ก็ถ้าเกิดใครชอบนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคอมเมนต์ที่น่ารักและคนที่กดติดตามนะครับเราจะสุ่มแจกหนึ่ง ไอ ดี สำหรับเผ่า วี สี่ นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นอะไรต่อไปอยากให้ทำอะไรต่อไปคอมเมนต์มาได้เลยนะครับผม bye bye ขอตัวลาไปก่อนนะครับ